สัมภาษณ์ผู้หญิงที่ฉลาดที่สุดในโลก มาริลิน วอส ซาวอง เธอคือ ผู้หญิงที่ถูกวัด IQ และได้สูงสุดระดับโลก จน Guinness Book World Record ต้องบันทึกชื่อเธอไว้ มาริลิน วอส ซาวอง ในปัจจุบันเธอเป็นคอลัมนิสต์ เป็นนักประพันธ์ เป็นบรรณาธิการ เป็นผู้บริหารของบริษัทผลิตหนังสือแห่งหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงระดับชาติในนาม นิตยสารพาเหรด ในขณะเดียวกัน เธอก็มีตำแหน่งผู้หญิงอัจฉริยะระดับโลก ที่วัด IQ ได้สูงถึง 228 เลยทีเดียว มาริลิน วอส ซาวอง เธอเล่าไว้ในรายการ Full Frame ออกอากาศเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม ปี 2016 ซึ่งรายการนี้ออกอากาศในช่อง CGTN อเมริกา เธอได้เข้ามาร่วมให้สัมภาษณ์กับคุณไมค์วอเตอร์ ในสตูดิโอที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา เนื้อหาในรายการเธอได้เล่าถึงชีวิตส่วนตัว และชีวิตในความเป็นอัจฉริยะมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ เริ่มต้นรายการโดยพิธีกรได้แนะนำว่า เธอคือผู้หญิงที่ฉลาด และทำอาชีพเป็นคอลัมนิสต์ในหนังสือพิมพ์แห่งหนึ่ง มีชื่อเสียงระดับชาติ เธอถูกวัด IQ ล่าสุด ตอน 10 ขวบ มีคะแนนสูงถึง 228 แต่ปิดไว้เป็นความลับ ต่อมาในปี 1986 ก็มีข่าวลือเรื่องของเธอออกมาคราวนี้ ชื่อเธอจึงติดอันดับสูงสุดของ Guinness World Record Book ในนั้น ระบุว่าเธอคือผู้หญิงที่ฉลาดที่สุดในโลก ด้วยเหตุนี้เองทำให้เธอมีชื่อเสียงในระดับนานาชาติ เพราะว่าเธอมี IQ มากกว่าคนปกติถึง 2 เท่าแถมมีคะแนนเกินกว่าคนปกติด้วย ตอนนี้เธอเปิดคอลัมน์ชื่อว่าถามมาริลีน ให้กับนิตยสารพาเหรดมาเป็นเวลา 30 ปีแล้ว นิตยสารซันเดย์รวบรวมไว้ว่า มีผู้อ่านเรื่องของเธอแล้วประมาณ 80 ล้านคนทั่วอเมริกา แต่ละคำตอบไม่ใช่เพื่อความบันเทิง เพราะเธอมีประสบการณ์ในความเป็นแม่ เป็นภรรยา เป็นคุณย่า และเป็นนักเต้นรำด้วย เท่าที่เกริ่นมาผมว่าเธอก็ชีวิตไม่ธรรมดานะครับ พิธีกรชายกล่าวไว้ และพิธีกรชายก็กล่าวถามเธอว่า ในตอนนั้นเขาไม่ได้บอกคุณ หรือว่าคุณไม่ใช่คนธรรมดา เธอกล่าวว่าจริงๆแล้ว เธอถูกว่าวัด IQ ตอน 8 ขวบ 9 ขวบ 10 ขวบ และ 11 ขวบ ทุกคนรู้คะแนนที่ฉันได้กันหมดเลย คุณครูก็รู้คุณแม่ ก็รู้เพื่อนๆของฉัน ก็รู้แต่ก็ไม่มีใครบอกฉันว่าคะแนนที่ได้ มันยากแค่ไหนฉันเลยรู้สึกปกติไม่ได้ตื่นเต้นอะไรฉันคิดว่าในโลกนี้คงมีคนทำคะแนนได้เท่าฉันอยู่ 2-3 คน ฉันก็เป็นคนหนึ่งไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลย การที่ฉันได้คะแนนมากขนาดนั้น ฉันไม่เห็นมีความสำคัญอะไร ที่ผู้หญิงอย่างฉันจะใช้ประโยชน์จากมันได้ ฉันจึงไม่ได้รับการสนับสนุนจากทางใดทางหนึ่งเลย พิธีกรชายกล่าวว่า คุณช่วยบอกผมได้ไหมว่า เขาเลี้ยงดูคุณให้เป็นอัจฉริยะอย่างนี้ได้ยังไง ยากแค่ไหนเขาตอบสนองต่อความเป็นชายอัจฉริยะของคุณอย่างไร มาริลีน เธอตอบว่าฉันไม่คิดว่าเขาให้ความสนใจมากนัก คุณต้องเข้าใจภูมิหลังของฉันก่อน ปู่ย่าตายาย ฉันเป็นคนงานในเหมืองถ่านหินปู่ของฉันย้ายมาจากประเทศเยอรมนี และอิตาลี ปู่ของฉันตายในเหมืองตาของฉัน บาดเจ็บ สาหัสต้องใช้ไม้เท้าเดินตลอดชีวิต เขามุ่งทำงานหาเลี้ยงชีพเขาไม่ได้มาสนใจเด็กน้อยอย่างฉันหรอก ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าฉันเป็นเด็กผู้หญิงด้วยกระมัง ฉันรู้ว่าคนส่วนใหญ่ให้เกียรติฉันในแง่ของความฉลาด ฉันคิดว่าคนเราไม่จำเป็นต้องฉลาดมาก ขอแค่พวกเขามีความรู้และประสบการณ์ตรง มีการศึกษาเฉพาะทางในอาชีพของเขา แค่นั้นก็พอเหมาะแล้ว ฉันคิดว่าเรากำลังสับสนกับคำว่าความฉลาด ฉันคิดว่าคนที่ฉลาดแท้จริง คือคนที่สามารถประมวลผลข้อมูลที่คุณมีอยู่ในมือได้ดี มันต้องเป็นแบบนั้นแหละครับ เธอกล่าวว่ามองย้อนกลับไปในอดีตการเป็นอัจฉริยะทุกคน ต้องคิดว่า โอ้ต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์แน่ๆ แต่ฉันคิดต่างนะ ตอนอายุได้ 13 ถึง 17 ปี เป็นนักการเมืองก็ไม่เลวดีกว่าส่องกล้องจุลทรรศน์อีก พิธีกรถามว่าการมี IQ ระดับนี้มีคือของขวัญวิเศษ หรือว่ามันเป็นภาระ เธอตอบว่ามันเป็นของขวัญนะครับ ไม่ใช่ภาระเลย แต่บางครั้งฉันก็สับสนไม่รู้จะไปถามใครได้อีก ผมขอถามเกี่ยวกับการแต่งงานของคุณที่ไม่ปกตินะ ผมหมายถึงว่า สามีของคุณเป็นคนมีชื่อเสียงมาก ระดับโลก เพราะเขาช่วยให้ผู้คนมีชีวิตรอด เขาโคตรฉลาดผมถามคุณตรงๆเลย การจะเลือกคู่ครองของคุณจำเป็นต้องเลือกบนพื้นฐานที่มีสติปัญญาสูงสูงไหม เธอตอบว่าฉันไม่ได้ข่มขู่บังคับเขานะ แค่เรามีเรื่องที่ทำและมีความสุขร่วมกัน นั่นหมายถึงการให้และการรับทางสติปัญญา ซึ่งฉันก็ทำอยู่ให้กับคนจำนวนมาก ฉันทำโดยผ่านการเขียนคอลัมน์ที่ฉันมีในพาเหรดแมกกาซีนนั่นดีสุดแล้ว เธอกล่าวอีกว่า ผู้คนที่กำลังมองหาคำแนะนำแรงบันดาลใจความช่วยเหลือ ความหวังฉันพยายามนำเสนอสิ่งเหล่านั้น ให้พวกเขาทั้งหมด ฉันคิดว่าฉันทำได้ ไม่ว่าจะคนรักกับไหน ก็แบ่งปันและรับปัญญาได้หมด แม่เธอสวย และฉลาดตอบแบบนางงามจักรวาลเลยนะเนี่ย แล้วที่คุณทำมันเริ่มมาอย่างไรครับ ฉันเริ่มเขียนบทความเกี่ยวกับตัวฉันในโรงภาพยนตร์ตอนนั้น ฉันคิดเองว่าฉันเป็นบรรณาธิการถ้ามีคนถามคำถามมา พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องที่ฉันไม่รู้จนถึงคำถามวิชาการยากๆ คำถามปรัชญาที่สร้างความงุนงงมาหลายศตวรรษ เราจะถามใครดี อ๋อต้องถามมาริลินสิ แต่ในความจริงคำถามมากมาย แต่ฉันตอบได้และสนุกดีด้วย พวกเขาพอใจมากนะ ก็เลยจริงจังทำเป็นคอลัมน์เลยละกัน ฉันดีใจนะ ที่คนในอเมริกาและทั่วโลกได้คำตอบที่อิ่มเอมใจกลับไป มันสนุกมากด้วย พิธีกรชายถามว่า สมมุติว่าคุณเป็นเด็กอัจฉริยะผู้หญิง ที่มาเกิดในช่วง 3-4 ปี หลังนี้ ขอบคุณที่ทำการปฏิบัติอย่างไร เธอตอบว่าแน่นอนเขาควรได้รับการปฏิบัติที่ดีต่อพวกเขา แล้วเรื่องเพศมีผลไหมครับ เธอตอบว่าแน่นอนผลจากการได้เป็นเด็กผู้หญิงย่อมจะมีความข้อดี ข้อด้อยเฉพาะทางเป็นหลักอย่าง เช่นเรื่อง ผู้หญิงจะมีเสน่ห์ดึงดูดทางเพศมากกว่า ฉันมองว่าเรื่องนี้เป็นความเสียหายนะ แต่มันก็มีผลดีสำหรับบางมุมนะ เช่น เรื่องของความบันเทิงเรื่องของความงาม เหมาะกับการเป็นนางงามนักแสดงและนางแบบอะไรประมาณนั้น แต่ถ้าคุณเอามุมนี้มาใช้กับเรื่องการเมืองเรื่องธุรกิจ หรือเรื่องอื่นๆ ที่ผู้หญิงพยายามจะผลักดันตัวเข้าไป ลองคิดดูว่าถ้าคุณแต่งหน้าสวยๆ จนเป็นที่น่าดึงดูดใจคนอื่น มันไม่ค่อยเข้าเลย มันควรต้องตัดออก หรือแต่งหน้าบางๆ จะดูเข้าเรื่องกว่านะ โอเคครับผมมีคำถามสุดท้ายจะถามคุณนะครับ ผมเองชอบลืมว่าตนเองเอากุญแจไปไว้ที่ไหน แล้วก็เดินวนหารอบบ้านทั้งๆที่ก็รู้ว่ามันควรอยู่ที่ไหน อันนี้เป็นประจำเลยครับ คุณเคยเป็นแบบผมไหมครับ เธอตอบว่าไม่ต้องแปลกใจฉันก็เป็นเหมือนกัน มันเป็นเรื่องปกตินะ ไม่ต้องกังวลไปหรอก ฉันรู้ชันทีว่าใครๆก็ตามเมื่ออายุเข้าเลข5 0เดี๋ยวก็เป็นทุกคนวิธีแก้ไขนะครับ คุณควรฝึกสมาธิทุกอย่าง มันจะดีขึ้นเองครับ มารับชมคอมเมนต์จากโลกโซเชียลกันครับ มันน่าแปลกใจที่นามสกุลของเธอแปลได้ว่า เป็นนักปราชญ์พอดิบพอดี เธอช่างเป็นผู้หญิงที่น่ารัก รู้สึกสดชื่นในสิ่งที่เธอทำ เธอเป็นนักเขียนนักสื่อสารที่ค้นพบความสุขในการรับใช้ผู้อื่น ผ่านงานเขียนของเธอ แต่สามารถหาเลี้ยงชีพได้ เธอคือผู้ฉลาดที่แท้จริง ฉันดูแล้ว เธอเป็นคนมีความฉลาดทางอารมณ์ด้วย เป็นส่วนผสมอย่างธรรมชาติ ผสมไปกับ IQ ของเธอ และฉันชอบมาก เมื่อเธอเรียกร้องสิทธิ์ให้ผู้หญิงรู้จักเคารพในตนเอง ไม่ทำลายความสำเร็จของตนเอง และคอยช่วยเหลือโลกอย่างดีเยี่ยม ฉันว่าเธอมีความฉลาดในทัศนคติที่ดี ขอขอบคุณจากก้นบึ้งของหัวใจ ฉันเองเป็นวิศวกรการบิน และอวกาศฉันจบมาในวิทยาลัยปี 89 ตอนนั้น คุณครูบอกว่าฉันเก่งคณิตศาสตร์ แล้วเธอก็บอกฉันว่าจะใช้ประโยชน์จากมันได้ยังไงในชีวิตจริง ลองคิดสินึกไม่ออกเลย ถ้าไม่มีคนให้กำลังใจแนะแนวทางฉันได้ ตัวนั้นมันจะได้แบบนี้หรือไม่ ฉันชอบวิธีการที่เธอตอบดูมีจังหวะมีการแยกประเด็น และกระชับดี คำตอบคือยอดเยี่ยม และเป็นสิ่งที่ทำให้เธอเป็นนักคิดที่เหนือกว่าคนอื่น ท่าทางของเธอมีระดับ และสง่างามเป็นผู้หญิงที่สวย และฉลาดครบจริงๆ เธอช่างเป็นผู้หญิงที่ไม่ธรรมดาจริงๆ สง่างามและใจดีมาก คะแนนสอบ IQ ของฉันคือ 169 คะแนน ฉันไม่เคยสนใจมันเลยฉันไม่ได้ไปเรียนต่อด้วยซ้ำไปเพราะมาในชีวิต ฉันคือครอบครัว ฉันขับรถบรรทุก มาเป็นเวลากว่า 30 ปีแล้ว ฉันเลี้ยงดูภรรยาและครอบครัวฉันเล่นกอล์ฟ เล่นบาสเกตบอล เพื่อความสนุกสนานและออกกำลังกาย IQ สูงช่วยฉันได้ในเรื่องการเรียนรู้อย่างรวดเร็ว และง่ายดายทำให้ชีวิตได้เปรียบเล็กน้อย มันก็แค่เท่านั้น มาริลีน เธอเป็นคนถ่อมตัวจริงๆ เป็นคนดีจริงๆ ในปี 1986 ฉันเคยดูเธอจนมาถึงตอนนี้ เธอก็ยังถ่อมตัวเสมอ ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเธอส่งคอมเมนต์มาได้ครับ ขอขอบคุณเว็บไซต์ cgtn.com และช่อง YouTube Sandeep Desai และช่อง YouTube จีเดียนทไดและช่อง YouTube Haro Channel และช่อง YouTube โฟเนียและช่อง YouTube Women Power และช่อง YouTube Wall และช่อง YouTube Hammer Rome 52 และช่อง YouTube News Think Instagram ช่อง Girl Boss Talking